สวัสดีค่ะทุกคนทางช่อง Thitapa Channel นะคะไออยากจะมาบอกข่าวนิดนึงว่าช่วงนี้ไอยุ่งมากเลยไม่ค่อยได้ทำคลิปวิดีโอนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไอมีสอนเต็มกำลังเลยนะคะ สอนเปียโน ก็เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆออกมานะคะ ก็จะเป็นตอนนี้เนี่ยช่วงสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเป็นช่วงหน้าฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะไอก็จะเริ่มทำคลิปเกี่ยวกับชีวิตการใช้ชีวิตในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ รวมถึงคลิปอาหารการทานวีแกนนะคะ หรือว่าเป็นมังสวิรัติที่ไม่ได้ทานเนื้อสัตว์นมไข่เนยเลยนะคะ ก็จะมีออกมาเป็นไลฟ์สไตล์ของอายนะคะ บวกกับชีวิตในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆติดตามกันนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาอัปเดตนิดนึง ตอนนี้อยู่สตูดิโอนะคะ ก็อันนี้สตูดิโอของอายเองนะคะ เดี๋ยวอายให้ นี่ค่ะ ตอนนี้ไอมีสตูดิโอใหม่นะคะ แล้วก็มีเปียโน2ตัวเลยนะคะ ก็นักเรียนนั่ง1ตัวคุณครูไออีฉันนะคะ ก็นั่งฝั่งซ้ายนะคะ เป็นสตูดิโอใหม่นะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ ไม่ได้หายไปไหนแต่ว่ายังทำงานอยู่นะคะ ก็ถ้ามีเวลาก็จะตัดคลิปมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็อย่าเพิ่งเลิกกดติดตามกันนะคะ ก็รอคลิปต่อๆไปนะคะ คาดว่าจะมีคลิปมาใหม่เรื่อยๆนะคะ แต่อาจจะไม่ได้ออกบ่อยอาจจะมี 1 วิดีโอต่อ 1 อาทิตย์นะคะ รอติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย